สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าหลังคืนฝนตกนะครับ เมื่อคืนนะครับ ฝนก็ตกกันมาทั้งคืนเลยครับ เช้านี้นะครับ อากาศเย็นสบายชุ่มชื้นมากๆครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามาชมรองเท้านารีพื้นดอกสีเหลืองนะครับ เป็นรองเท้านารีในตระกูลเหลืองปลาจีนครับ ซึ่งรองเท้านารีในตระกูลเหลืองปลาจีนนะครับ ก็สามารถแบ่งแยกย่อยออกตามแหล่งที่อยู่อาศัยของเขาได้หลายแหล่งนะครับ รองเท้านารีเหลืองปลาจีนนะครับ ก็มีการกระจายพันธุ์ที่เป็นบริเวณกว้างนะครับ ทั้งในประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ซึ่งแหล่งที่พบจะมีการแยกย่อยเรียกชื่อแตกต่างกันไปนะครับ เช่นต้นแรกนะครับ ก็เป็นรองเท้านารีเหลืองอุดรนะครับ ซึ่งพบในภาคอีสานตอนบนนะครับ แถบจังหวัดอุดรขอนแก่น หรือมุกดาหารนะครับ ต้นนี้เป็นไม้จากอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นนะครับ ลักษณะดอกก็มีรูปทรงกลมสวยงามนะครับ มีจุดปะเต็มพื้นดอกเลยครับ หนึ่งก้านสามารถให้ดอกได้ สามถึงสี่ ดอกเลยครับ ปีนี้เขาค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ผมได้มาเมื่อสองปีที่แล้วนะครับ สำหรับเหลืองปลาจีนหรือเหลืองอุดรจากแหล่งนี้ครับ ต้นต่อมานะครับ เป็นเหลืองปลาจีนจากแหล่งสระบุรีเขาใหญ่นะครับ แหล่งนี้ผมก็ได้มาสองชุดเมื่อปีที่แล้วนะครับ ดอกมีความหลากหลายมากๆครับ พื้นดอกจะเป็นสีเหลืองเข้มเหลืองทองเลยครับ ที่สำคัญดอกเขาดกนะครับ ก้านหนึ่งสามารถให้ดอกได้ สามถึงสี่ ดอกเลยครับ สังเกตด้านหลังนะครับ เขามีตูมอยู่อีกสองดอกนะครับ ในก้านเดียวกันแบบนี้ครับ ต้นต่อมานะครับ เป็นรองเท้านารีเหลืองกาญนะครับ ซึ่งจัดอยู่ในตระกูลเดียวกับเหลืองปลาจีนนะครับ แต่แหล่งกำเนิดของเขาจะอยู่ในภาคตะวันตกของประเทศไทยนะครับ และประเทศเพื่อนบ้านคือพม่านะครับ ลักษณะเหลืองกาญก็จะมีจุดปะนะครับ เรียงต่อกันเป็นขีดนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของรองเท้านารีเหลืองกาญนะครับ แต่ในธรรมชาตินะครับ เขาก็จะพบเจอทั้งดอกขีดและไม่ขีดนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะนิยมสะสมตัวดอกขีดนะครับ เนื่องจากหายากกว่าครับ ดอกก็จะมีเส้นจุดปะเรียงต่อขีดกันแบบนี้ครับ หนึ่งก้านส่วนใหญ่เขาจะให้แค่ดอกเดียวนะครับ แต่เมื่อเขาสมบูรณ์หรือพันธุกรรมดีๆนะครับ เขาก็สามารถให้ได้ถึงสองดอกนะครับ จะแตกต่างจากเหลืองปลาจีนหรือเหลืองอุดรนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เขาจะให้ดอกได้ถึง สองถึงสาม ดอกนะครับ แต่ต้นที่มีเอกลักษณ์ดีๆนะครับ ก็สามารถให้ได้ถึง สี่ถึงห้า ดอกเลยครับ ในตระกูลเหลืองปลาจีนครับ ต้นด้านหลังนะครับ ก็เป็นรองเท้าลีเหลืองปลาจีนจากแหล่งสระบุรีเหมือนกันครับ ก้านหนึ่งก็ให้ สี่ถึงห้า ดอกเลยครับ ต้นนี้เป็นไม้ฟอร์มกอนะครับ กำลังแทงช่อมาเพิ่มอีกสองช่อเลยครับ ด้านหลังก็กำลังบานครับ มาดูต้นนี้นะครับ เป็นเหลืองปลาจีนจากแหล่งเดียวกันครับ แหล่งสระบุรีครับ ต้นนี้เขาให้ดอกได้ถึงสี่ดอกเลยนะครับ สังเกตดอกแรกเขาร่วงโรยไปแล้วนะครับ มีสองดอกที่กำลังบานและมีตุ่มเล็กๆนะครับ อีกหนึ่งดอกครับ สามารถลุ้นได้ถึงห้าดอกเลยนะครับ เพราะเขายังมีการพัฒนาปลายดอกนะครับ ต้นที่มีพันธุกรรมดีๆนะครับ สามารถให้ได้ถึงห้าดอกนะครับ รองเท้านารีในตระกูลดอกพื้นเหลืองหรือเหลืองปลาจีนนะครับ ก็จะมีชื่อวิทยาศาสตร์ชื่อเดียวกันนะครับ แต่จะมีการแยกย่อยหรือเรียกชื่อแตกต่างกันไปตามแหล่งกำเนิดนะครับ ซึ่งจะมีลักษณะดอกที่แตกต่างกันไป เพียงเล็กน้อยนะครับ ที่จะเป็นเอกลักษณ์แยกแหล่งได้นะครับ ส่วนตัวนะครับ ผมก็จะชื่นชอบไม้ในตระกูลนี้นะครับ เนื่องจาก มีพื้นดอกสีเหลืองเข้มนะครับ สวยงามและที่สำคัญเลี้ยงง่ายนะครับ ดอกสีเข้มๆแบบนี้เลยครับ ฟอร์มดอกต้นนี้ถือว่าสวยมากๆนะครับ ฟอร์มดอกค่อนข้างกลมนะครับ จุดปะเต็มดอกเลยครับ เป็นแหล่งภูผาม่านครับ หนึ่งดอกสามารถให้ถึง สามถึงสี่ ดอกนะครับ สังเกตด้านหลังนะครับ เขามีดอกที่ยังไม่บานอีกสามดอกเลยนะครับ ต้นนี้เป็นไม้ฟอร์มกอนะครับ แทงออกมาพร้อมกันสองช่อสวยงามครับ ช่วงนี้นะครับ ก็เป็นฤดูกาลของรองเท้านารีนะครับ กำลังเบ่งบานกันอยู่หลายชนิดเยอะมากๆครับ ต้นนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นรองเท้านารีเหลืองกาญนะครับ เป็นเหลืองกาญที่ผมได้มาเมื่อปีที่แล้วนะครับ เนื่องจากเขามีลักษณะดอกที่แปลกมากๆนะครับ เป็นเหลืองกาญจากแหล่งอุ้มผางจังหวัดตากนะครับ ลักษณะดอกของเขาก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ เหลืองนวลเลยครับ มีเส้นจุดปะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเหลืองกาญเลยครับ แต่ที่สำคัญเขามีดอกขนาดเล็กนะครับ เล็กจิ๋วเลยครับ เทียบกับรองเท้านารีเหลืองปลาจีนหรือต้นอื่นๆนะครับ ดอกของเขาเล็กจิ๋วมากๆครับ ลักษณะลำต้นของเขาก็เล็กนะครับ เล็กแคะแกนมากกว่ารองเท้านารีในตระกูลเดียวกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เขามีลักษณะแปลกอย่างนี้นะครับ เขาค่อนข้างจะเลี้ยงยากนะครับ เน่าง่ายมากๆครับ ผมต้อง ฉีดยาและเปลี่ยนเครื่องปลูกมาในรอบปีสองรอบแล้วครับ ลักษณะไม้ที่มีความแปลกนะครับ มักจะมาพร้อมกับ พันธุกรรมที่ค่อนข้างอ่อนแอนะครับ เนื่องจากเขาเป็นไม้แปลกและเลี้ยงยากครับ แต่ลักษณะดอกของเขานะครับ สวยงามแปลกตาครับ เหมาะสำหรับเป็นไม้คอลเลกชันในการสะสมนะครับสำหรับผู้ที่สะสมไม้ในตระกูลรองเท้านารีหรือดอกพื้นเหลืองนะครับ ต้องมีไม้แปลกๆไว้สะสมเป็นไม้ในคอลเลกชันนะครับ เพื่อความน่าสนใจในการสะสมครับ กว่าจะได้ต้นที่มีลักษณะแปลกๆนะครับ ต้องคัดมาจากหลายร้อยหลายพันต้นนะครับ กว่าจะมีลักษณะแปลกๆให้เราได้สะสมนะครับ ไม้แบบนี้จึงค่อนข้างจะมีราคาและมีค่าในการสะสมนะครับ สวยงามมากๆเลยครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามาชมกันเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ